สยองขวัญ ผีตายทั้งกลม ในค่ำคืนที่ดำมืด มีเพียงดวงดาวทอแสงระยิบระยับ ประดับประดาอยู่บนผืนฟ้ากว้างใหญ่เท่านั้น ด้วยเพราะมันเป็นคืนเดือนดับ แรม15 ค่ำ ดังนั้นทั่วทั้งบริเวณจึงถูกความมืดเข้าปกคลุม จนมองเห็นเพียงแค่ต้นไม้ใหญ่ๆยืนดำทะมึนเหมือนอสูรกายร้ายที่จ้องเขม็ง หมายเข็นฆ่าก็ไม่ปาน แต่ในเวลาดึกดื่นที่ทุกคนต่างหลับไหลอยู่บนเรือนชานอย่างมีความสุข แต่หมอผีเติบกับไอ้สัง ลูกศิษย์คนสนิทที่เขารับเลี้ยงดูแลมันตั้งแต่เด็ก กลับไม่หลับไม่นอนพวกเขาสองคน เดินฝ่าความมืดมุ่งหน้าไปยังป่าช้าที่ตั้งอยู่ท้ายวัดอย่างรีบเร่ง เดินเร็วๆหน่อยสิว่าไอ้สัง ชักช้างุ่มง่ามอยู่ได้ หมอผีสูงวัยเอ่ยเร่งเร้าลูกศิษย์อย่างหัวเสีย เมื่อไอ้สังเดินตามแกไม่ทัน โอ้ย ก็มันมืดขนาดนี้จะให้เดินเร็วได้ไง เดี๋ยวปะเหมาะข้อร้ายเกิดเดินไปเหยียบงูเงี้ยวเขี้ยวขอเข้าจะทำยังไง ไฟฉงไฟฉายก็ไม่ให้เอามา งมทางอย่างนี้มันก็ต้องช้าแหละ ไอ้สังตอบกลับทันควัน เดี๋ยวข้าก็เตะให้หรอก งูที่ไหนจะกัดเอง ถ้ามันมีจริงๆข้าคงโดนกัดไปก่อนแล้วมั้ง เดินตามหลังข้า ยังจะบอกว่ากลัวงู เองเดินถ่วงเวลาเพราะกลัวผีก็บอกมาไม่ต้องเฉไฉ หมอผีเติบเอ่ยอย่างรู้ทันลูกศิษย์ ก็มันน่ากลัวนี่ เล่นกับอะไรไม่เล่น นี่เล่นจะเข้าไปขุดผีตายทั้งกลม เดี๋ยวก็ได้โดนมันหักคอหรอก เจ้าสังบ่นอุบอิบอยู่ในลำคอด้วยไม่อยากโต้เถียงกับชายชราอีกเพราะไม่ว่าเขาจะทักท้วงยังไงแกก็ไม่ฟัง และไม่ยอมล้มเลิกที่จะเอาน้ำมันพรายจากนางเปรียวผีตายทั้งกลมที่ถูกฝังอยู่ในป่าช้าท้ายวัด เพราะสนนราคาที่กำนันชิดเศรษฐีประจำหมู่บ้านเสนอให้ มันเป็นเงินไม่ใช่น้อยเรียกว่าถ้าทำงานนี้สำเร็จ แต่หมอผีจอมโลภก็สามารถนอนตีพุงอยู่บ้านเฉยๆได้เป็นเดือนเลยทีเดียว ดังนั้น ไอ้สัง จึงเลือกที่จะนิ่งเงียบ แล้วเดินแบกจอบเสียมตามไปติดๆซึ่งตาหมอผีเติบก็เดินนำไปหาหลุมศพนางเปียวอย่างคล่องแคล่วตรงเพง แม้ว่าไม่มีแสงไฟนำทางเลยก็ตาม ก็จะไม่ให้ถูกต้องตรงหลุมได้ยังไง ในเมื่อหมอผีเติบเป็นคนนำร่างมาฝังตามคำขอของทิดอ่ำสามีนางเปียว แล้วไอ้เรื่องที่จะขุดหลุมนำร่างขึ้นมาใหม่ มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะแกเตรียมการเขี่ยดินกลบแบบหลวมๆไว้ตั้งแต่แรก และเมื่อเดินมาถึงเป้าหมาย หมอผีโลภมาก ก็เริ่มจัดการ จุดเทียนทำพิธี ร่ายเวทมนต์ล้อมสายสิญจน์รอบๆหลุมศพนางเปียวอย่างเร่งรีบทันที ลุง ก็ไหนตอนที่ฉันจะเอาไฟฉายมาส่องทาง ลุงบอกกลัวคนเห็น แล้วทำไมตอนนี้ลุงเติบกล้าจุดเทียนล่ะ ไม่กลัวคนเห็นแล้วเหรอ ไอ้สังถามอย่างสงสัย โอ้ย เอ็งนี่ก็เนาะ อยู่กับข้ามาตั้งนานนม ไม่เคยสังเกตสังกาอะไรเลย รอบๆป่าช้ามันมีทั้งต้นข่อยต้นไผ่ รวมถึงไม้เถานานาชนิด ที่พันเกี่ยวกันจนหนาแน่น แล้วอีกอย่าง ป่าช้าก็อยู่สุดแดนวัด คงไม่มีใครเดินมาส่องมองตอนดึกดื่นอย่างนี้หรอก แต่ถ้าเอ็งใช้ไฟฉาย ส่องเดินมาตามท้องนาที่โล่งๆอย่างนั้น คนที่อยู่ไกลออกไป อาจจะเห็นได้นะเว้ย หมอผีเจ้าเล่ห์เอ่ยตอบลูกศิษย์ ซึ่งไอ้สัง ก็ได้แต่พยักหน้ารับอย่างเข้าใจ เอาละเอาละ เอ็งอย่ามัวสงสัยอะไรเยอะแยะ รีบไปขุดดินออกจากหลุมเร็ว นี่มันก็ค่อนรุ่งแล้ว เดี๋ยวหลวงพ่อตื่นขึ้นมาเห็นเข้าจะยุ่ง ท่านยิ่งชอบมาเดินสำรวจป่าช้า ก่อนออกบิณฑบาตซะด้วย ไม่รู้จะดูอะไรนักหนา ตาหมอผีเอ่ยเร่งเร้า ซึ่งไอ้สังก็รีบทำตามอย่างว่าง่าย และหลังจากที่มันออกแรงขุดอยู่ไม่นาน ดินร่วนซุยก็ถูกโกยขึ้นมากองอยู่บนปากหลุมเป็นที่เรียบร้อย ไอ้สัง เพ่งมองโลงศพสีน้ำตาลเข้ม ที่เห็นเลือนลางผ่านแสงสลัวของเทียนแท่งเล็กๆแล้วมันก็ต้องรีบกระโดดออกจากวงสายสิญจน์ ที่ล้อมหลุมผีตายทั้งกลมไว้ทันที ด้วยเพราะรู้สึกขนหัวลุกขึ้นมาอย่างฉับพลัน อ้าว เอ็งจะรีบออกมาทำไม ไปเปิดฝาโลงให้ข้าก่อน ตาหมอผีสั่งเสียงเขียว เมื่อเห็นลูกศิษย์แสดงความหวาดกลัวจนเกินเหตุ ไม่เอาไม่เอา ฉันกลัว ลุงไปเปิดเองแล้วกัน ฉันว่าผีนางเปลียวมันโกรธแล้วนะ ไอ้สังตอบ พร้อมกับถอยห่างออกมาด้วยอาการตื่นกลัว เมื่อลูกศิษย์ยืนยันแข็งขันว่าไม่ทำ ลุงเติบจึงจำเป็นต้องเข้าไปงัดแงะเปิดโลงเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เดี๋ยวถ้าได้เงินมานะข้าจะไม่แบ่งให้เองแล้ว ลุงเติบบ่นพึมพำขณะใช้ชะแลงที่เตรียมมางัดฝาโลงจนตะปูที่ตอกไว้เคลื่อนตัวถอยออกเสียงดังเอียด ฉันไม่เอาก็ได้ แต่ขอกลับก่อนได้ไหมล่ะ ไอ้สังพูด เพราะต้องการออกไปจากที่นี่จริงๆ แต่ทว่ายังไม่ทันที่หมอผีเติบจะได้อ้าปากตอบลูกศิษย์ เสียงเหล่าสุนัขที่อยู่ในบริเวณวัดและบ้านใกล้เคียง ก็พากันโก่งคอเห่าหอนอย่างโหยหวนขึ้นมาซะก่อน ไอ้สังถึงกับเลิกลัก เหลียวซ้ายแลขวาอย่างหวาดระแวง แต่ทันใดนั้น สิ่งเลวร้ายที่ทำลายสติไอ้สังก็อุบัติขึ้น เมื่อจู่ๆฝาโลงก็เปิดพัว แล้วกระเด้งปลิวหวือ เหมือนถูกถีบยันจากคนที่มีพละกำลังมหาศาล หลุดลอยกระแทกเข้าใส่ร่างหมอผีเติบอย่างแรง จนแกถึงกับเสียหลักล้มคว่ำทับสายสิญจน์ที่ขึงตึงขาดกระจุย เฮ้ย สวยแล้ว หมอผีชราถึงกับอุทานดังลั่น เพราะรู้ถึงหายนะของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น หากไม่รีบตั้งตัวให้ทัน ไอ้สังที่ยืนมองเหตุระทึกที่เกิดขึ้นตรงหน้า ถึงกับใจหายวาบ เมื่อเห็นร่างเขียวคล้ำบวมเป่ง ลุกพรวดขึ้นมานั่ง แล้วจ้องมองไปทางลุงเติบด้วยความโกรธเกรี้ยวดุดัน มึงมารบกวนกูทำไม ออกไป ลูกกูจะนอน ผีนางเปียวตะคอกใส่ แล้วลุกขึ้นก้าวเดินตัวแข็งทื่อ ตรงดิ่งเข้าหาหมอผีเติบทันที ซึ่งชายชราก็ไม่รอให้นางผีตายทั้งกลม เข้ามาถึงตัว แกรีบวิ่งทะยานเข้ามาหยิบย่ามคู่ใจ ที่วางกองอยู่ไม่ห่างนัก แล้วล้วงกำข้าวสารเสกออกมา พร้อมกับท่องคาถาสำทับลงไป เพียงไม่กี่ประโยค ก็สาดซัดข้าวสารเวทมนต์ใส่ร่างเน่าฉุ ที่กำลังเดินเข้ามาใกล้ทันที ผีนางเปียวถึงกับส่งเสียงหวีดร้องอย่างโหยหวน ร่างบิดเกร็งแสดงให้เห็นว่านางเจ็บปวดรวดร้าวแสนสาหัส เมื่อข้าวสารเสกหลายร้อยเม็ดกระแทกเข้าใส่ทุกส่วนของร่างกาย แต่แล้วความน่าสะพรึงกลัว กลับไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เมื่อท้องที่บวมเปล่งของนางเปียว ผีตายทั้งกลมค่อยๆแตกร้าว น้ำเหลืองสีดำคล้ำ ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้ง ไหลลินลงมาตามขาเป็นทางยาว และแล้ว ไอ้สังที่ยืนตัวแข็งจ้องมองเขม็งกับเหตุการณ์ตรงหน้า ก็ถึงกับตาเบิกโพลงด้วยความตกใจกลัวสุดขีด เมื่อมีเด็กทารก ในสภาพเนื้อหนังเปื่อยยุ่ย ตาแดงกล่ำ โผล่พรวดออกมาจากช่องท้องที่เปิดอ้า แล้วกระโดดผึงเข้าใส่หมอผีเติบอย่างรวดเร็ว พร้อมกับอ้าปากกัดหมับ ฝังคมเขี้ยวแหลมเล็ก เข้าโหนกแก้มชายชราไม่ยอมปล่อย หมอผีเติบถึงกับร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด แล้วรีบตั้งสติ เอื้อมมือไปคว้าเอามีดหมอด้ามเล็กๆ ที่เหน็บอยู่ข้างเอวตลอดเวลา ทิ่มสวบเข้าใส่ลำตัวผีเด็กเต็มแรง เลือดเน่าๆสีดำคล้ำพุ่งกระฉูด ไหลเลอะเปื้อนหน้าตา และเสื้อผ้าหมอผีจนเปียกชุ่ม ส่งกลิ่นเหม็นรุนแรง จนอยากจะอาเจียนให้หมดไส้หมดพุง แต่ด้วยเหตุการณ์มันคับขัน ทั้งอาจารย์ ทั้งลูกศิษย์ จึงปล่อยเรื่องชวนคลื่นเหียนทิ้งไว้ชั่วขณะ แล้วหันมามองผีเด็กที่ส่งเสียงแหลมเล็กกรีดร้อง จนแสบแก้วหู เมื่อถูกมีดหมอปักแน่นมิดด้าม แต่แล้ว หมอผีเติบก็เกิดอาการลนลานตื่นตกใจอย่างเห็นได้ชัด เมื่อหันมาเห็นผีนางเปียวทะยานเข้ามาหาอย่างโกรธเกรี้ยว นั่นก็คงเป็นเพราะสถานการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นมันรวดเร็ว เกินกว่าจะตั้งตัวได้ทัน ดังนั้นเมื่อความตื่นตระหนกอยู่เหนือสติ ความผิดพลาดก็เกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อแกรีบร้อน จับผีทารก เหวี่ยงทิ้งไป โดยลืมดึงถอนมีดหมออาวุธสำคัญ ออกมาจากร่างเด็กน้อย มึงทำลูกกู มึงอย่าอยู่เลย ผีนางเปรียวตะคอกใส่เสียงดุดัน แล้วพุ่งถลาถาโถมเข้าใส่หมอผีเติบ อย่างดุร้ายโดยไม่กลัวเกรงฤทธิ์ข้าวสารเสกที่เพิ่งโดนไปสดๆร้อนๆแม้แต่น้อย หมอผีชราหันกวับมองหามีดหมอหวังพึ่งอานุภาพสกัดกั้นความดุร้ายของผีจอมโหดเพราะไม่มีเวลามากพอที่จะท่องคาถาจับผีตายทั้งกลมในตอนนี้ ดังนั้น ทางที่จะรักษาชีวิตตัวเองไว้ได้ ก็คือวิ่งไปเอาอาวุธหนึ่งเดียวมาให้ทัน แต่ดูเหมือนมันจะสายไปซะแล้ว เพราะผีนางเปียวที่มีแต่ความโกรธแค้นชิงชัง กระโจนทะยานเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว แล้วใช้มือทั้งสองข้าง จับหมับบีบเค้นลำคอจนลุงเติบหมอผีเห็นแก่เงินถึงกับตาเหลือกลานและลมหายใจสุดท้ายของแกก็หมดลงเมื่อเสียงกระดูกคอหักดังกรอบ เจ้าสัง ที่ยืนตะลึงก้าวขาไม่ออกเพราะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดคาตาถึงกับหน้ามืดเป็นลมล้มฟุบสติสัมปชัญญะ ดับวูบในทันที เจ้าสังเจ้าสังเอ้ย เสียงนุ่มหู ปลุกสติชายหนุ่มให้ฟื้นตื่นขึ้นมาในตอนสาย และทันทีที่มันลืมตาเห็นหลวงพ่อนั่งมองอยู่ใกล้ๆไอ้สังก็ลุกพรวดกระโดดเข้าไปกอดจนพระอาจารย์หงายหลังล้มตึง ใจเย็นๆ เอ็งปลอดภัยแล้ว ไหนเล่าให้อาตมาฟังสิ เรื่องราวมันเป็นยังไง ถึงได้พากันไปขุดหลุมปลุกผีตายทั้งกลม ในคืนวันพระ15 ค่ำได้ มิหนำซ้ำมันยังเป็นคืนเดือนดับ แล้วหมอผีเติบไม่รู้หรือยังไง ว่ามันเป็นคืนต้องห้าม ฤทธิเดชผี มันรุนแรงร้ายกาจ แล้วแถมไปเล่นกับผีตายทั้งกลมซะด้วย หลวงพ่อเอ่ย ซึ่งไอ้สังก็เล่าเรื่องราวให้พระอาจารย์ฟัง โดยไม่มีปิดบัง แม้แต่ชื่อเสียงเรียงนามของคนว่าจ้าง เฮ้อ กำนันชิดก็อายุไม่ใช่น้อยแล้ว ยังละกิเลสตัณหาไม่ได้อีก เอาเถอะ เวรใดใครก่อ ก็รอรับผลกรรมเองแล้วกัน อาตมาช่วยใครไม่ได้จริงๆ หลวงพ่อ พูดอย่างเหนื่อยหน่าย แล้วนิมนต์พระลูกวัด ไปช่วยทำพิธีสะกดวิญญาณ หลังจากดึงมีดหมอออกจากร่างเด็ก แล้วนำมาฝังรวมกันกับนางเปียวตามเดิม ส่วนไอ้สังก็ขอหลวงพ่อบวชตลอดชีวิต หวังอุทิศผลบุญทั้งหมด ให้หมอผีเติบ ผู้มีพระคุณที่เลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็ก และนี่คือเรื่องสยองขวัญ ที่พวกเราตั้งใจเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ